เขาสั่งมาแล้วอ้าวได้ยังคะไม่ใส่พร้อมกันเลยค่ะใส่พร้อมกันเลยเพียงแต่ว่า ใส่ได้ยังไง
เดี๋ยวส่งสัญญาณด้วยปากครับนายกมีใส่
ให้เทสก่อนนะคะ ให้เท่ากันเลย
วางกางเกงเลยครับ
ขยับไปอีกค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ให้แบบนี้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่ได้
ของนายกกางเกงต้องอยู่ฝั่งนู้น
พี่นอนใส่กับหน้าหลังก็ไม่
ได้หมดเลย
ล้างให้เรียบร้อยค่ะนายกไม่เอาอย่างนั้น
ถูช่วยกันได้หมดเลยใช้เท้าขี้
พร้อมไหมคะท่านรองพร้อมไหมคะสีฟ้า ทุกคนพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เอาเชียร์
เอาแล้วนะครับท่านนายกรองนายก หัวหน้า ฝ่ายนะ สีไหน เอายังไม่เรียบร้อยสีเหลืองยังไม่เรียบร้อยเอาท่านนายกกำลังชนะสีม่วงกำลังชนะสีม่วงกำลังชนะเอาสีเหลืองใช้ได้ไหมสีเหลือง เอาสีม่วง ถือว่าได้ เอาสีเหลือง เอาได้ได้ฟ้าสามเอาเหลือสีฟ้า ลองนะ ลองสี ถ้าโดนกระสุนลงแล้วหัวหน้า ส่งกำลังใจสีฟ้าครับส่งกำลังใจสีฟ้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ทำเส้นแล้วก็วิ่งไปเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคขอเก้าอี้อีกสามตัวค่ะ
เอาดูเป็นเดียวแต่นั้นก็ยัน
มีไหมครับ
อย่าว่ารอเดี๋ยวรอลุก เอาล้อมาวิ่งเวียนก้าวเอง
บอกไว้ก่อนนะครับเก้าอี้ทุกตัวมีความหมายเหมือนเดิม เก้าอี้ทุกตัวของท่านมีความหมายนะครับ
แกไปก่อน ตัวไม่อั้นหรอก
ไม่ได้นะยา
อ๋อ หนูใกล้แกไปก่อน เอาล้ออีกอันนึงไปต่อกัน
สูงกันใช่ไหม สูงได้ยัง ยินดีด้วยครับ
เปลี่ยน ขอใหม่ ขอใหม่ เอาช่างมาใหม่เลย ขอยางใหม่ ขอยางใหม่
คนหนึ่งต่ำ คนหนึ่งสูง ให้รถกาไปก่อนเลย ให้รถกาไปก่อน
นะคะ อย่าแย่งกันค่ะ อย่าแย่งกัน
ถ้าพร้อมแล้วเข้าแถวตอนเลยครับ แถวตอน แถวตอนเลยครับ แถวตอน
เดี๋ยว คนแรกให้วิ่งมา
กลับไปเริ่มใหม่
ค่ะ ถ้าใครคะแนนตอนนี้สูสีกันมากเลย ฟ้า ฟ้า พร้อมไหมคะ พร้อมไหม พร้อมหรือยังคะ สีม่วง พร้อมหรือยังคะ อ้าว พร้อมแล้วนะ เข้าใจกติกาแล้วนะคะ อ้าว พร้อม
ค่ายเลย ค่ายเลย รอดค่ายเลย รอดค่ายเลย ค่ายสูงเลย ค่ายเลย ค่ายเลย
สีไหนติดต่อชูมือ ลงยางอย่างเดียวแล้วสองอย่าง น้ำลายย้อยใส่เพื่อน ห้ามน้ำลายย้อยใส่เพื่อนนะครับ
น้ำลายจะย้อย
สีฟ้า ครับผม แล้วก็หลอดเก็บไว้เลยนะครับ นี่ก็คือหลอดนี้
ผมก็ถ่ายวิดีโอ ช้าไป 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 ช้าไป
เดี๋ยวใช้วิธีส่งผ่านหัว ใช้วิธีเอาฟองน้ำ ให้ส่ง รับแบบนี้นะครับ รับแบบนี้ อยากส่งแป้งใช่ไหม รับแบบนี้นะครับ ขวดล้มก็เริ่มใหม่นะครับ ส่ง เวลาส่งไปส่งปกติเลยครับ แต่ว่าเวลารับนี่คือห้ามหันไปครับ รับ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเอา หรือว่าบทเพลง เอาบทเพลง อันนี้เป็นเพลงใหม่นะ เพลงเริ่มใหม่นะ
เรานำดีกว่า เรานำดีกว่าเร็ว
ดูเราพูดได้ยังไม่มีปัญหา
อยู่กับที่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนทดลองนั่งค่ะทดลอง ย่าน้องจะได้เล่นเราเปียกเล่น ไม่ต้องลุกขึ้นก่อนนะคะนั่งก่อนค่ะเราจะมีรางวัลความเปียกไม่เป็นไรค่ะแหมไปเลย ดูไปดูสีอื่นนะคะแหม มันเป็นอะไรโคม
เกมต่อไปเราจะใช้คนเดิม
เราจะใช้คนเดิม
เดี๋ยวเกมต่อไปเราก็มีคะแนนต่อ
นี่คือสีฟ้า สีเหลืองสีเหลืองค่ะพี่ สีเหลืองชนะเลิศ
สีเหลืองชนะ
ความพยายามนะคะที่เราจะไม่เล่นเพื่อนใช่ไหมคะต่อไป สีม่วงที่สองค่ะ
แป้งโกยยังไงโกยทรายนะครับโกยแป้งให้ได้เยอะที่สุดนะครับ จานอยู่ด้านหน้า
ใช่
โอเคได้
มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นเชิญค่ะเชิญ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 โค้งค่ะพี่ดอย
อะไรนะครับ
ไม่ใส่โค้ง
ใส่จานด้านหน้าหน่อย
เดี๋ยวเผื่อสีเหลืองได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
โกย
ใช้มือกำ
ใช้ฝ่ามือนะครับใช้ฝ่ามือเท่านั้น
นะคะใช้สองมือรับก็ได้ แล้วส่งไปเพื่อน
มือเดียว
สองมือสามมือสี่มือก็ได้
ส่งสอง
พร้อมไหมสีฟ้า
ใช้วิธี
ส่งไปเลยค่ะส่งไปเลย
ถ้าไม่ผ่านรั้วฟาว สีฟ้าสีฟ้าผ่านรั้วสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไม่เอาชัยชนะแล้วสองมัน
ส่งผ่านหัว
เรา นี้แป้งไม่มีแจกนะครับ หาเอาเอง หาเอาเอง
ผมหนุ่มแล้ว
อ้าว หมดเวลา กรรมการตรวจครับ กรรมการตรวจเลย
สีฟ้านี่พร้อมจะชุบแป้งทอดเลยนะคะ
ได้เยอะไหม
พี่ดา ใครคิดเกมนี้คะ
ครับ
ใครคิด สีฟ้านี่เต็มที่แล้วนะคะ ได้ 15 กรัม เอา สีม่วงที่สอง
เฮ้ เฮ้
เอาลุกขึ้นได้เลยค่ะ ลุกขึ้นได้เลย เอาต่อไปนะคะ เป็นเกมตักไข่
หยิบไข่ให้ครบห้าลูก ให้ช่วยกันหยิบทั้ง 10 คน แต่ในการหยิบ หยิบได้เพียงคนละหนึ่งลูก ช่วยกันหยิบด้วยวิธีไหนก็ได้ จะแบก จะยก ได้หมดเลย หยิบทีละลูกครับ ช่วยถือ อาจจะช่วยกันยกหนึ่งคนให้ลอยตัว
อ๋อ ประมาณว่าเราต้องร่วม
ห้ามเลยเส้น คนหนึ่งเอื้อม คนหนึ่งเอื้อม แต่ห้ามตัวลาก
ได้เกิน
เอาใกล้กว่านี้ครับ เก้าคนหยิบหนึ่งคน
วันนี้ได้ไหม
มันเป็นเกมเกี่ยวกับความทั้งตัว
เอาเลย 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 เฮ้ย ไม่ต้องมาเป้ไปเลย